ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคง เพื่อไทยอุบลราชธานี ขอบพระคุณนะครับ แล้วผมได้มีโอกาสที่จะมาอภิปรายเกี่ยวกับญัตติที่สภาผู้แทนราษฎรเสนอตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อตรวจสอบงบประมาณที่ผลพวงจากการกู้เงินเพื่อโควิด เรียนอย่างนี้นะครับว่า พรรคเพื่อไทยเอง รวมทั้ง พรรค ทุกพรรคในสภาแห่งนี้ ได้เหมือนอภิปรายมาได้เหมือนเห็นพ้องต้องกัน ว่าเราต้องการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อ ที่จะเข้าไปตรวจสอบเงินกู้เป็นจำนวนมากมากที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานว่าวันนี้ พี่น้องประชาชน ก็เหมือนว่ารอคอยความคาดหวังจากเงินทองที่จะเข้าไปฟื้นฟูที่จะเข้าไปแจกจ่าย แต่ปัญหาที่เกิดที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลเอง ก็ไม่ได้ไปละเอียด มากจนมีความรู้สึกว่าการแจกเงินไปการจ่ายเงินไปในโครงการที่จะกู้เนี่ย เช่นเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็ได้บอกว่าไอ้เงิน 5,000 บาท เงิน 15,000 บาทให้พี่น้องเกษตรกรที่จะให้เดือนละ 5,000 เนี่ยมันเท็จจริงมันครบหรือยังไม่ครบ มีข่าวบางส่วนก็จะออกว่าเกษตรกรที่ตายไปแล้ว นี่ กระทรวงเกษตรพูดเองนะท่านประธานนะ เกษตรกรที่เสียชีวิตแล้วได้จ่ายไปเกินไป 100,000 คน อย่างนี้ล่ะครับที่เป็นความจำเป็นที่สภาแห่งนี้ ต้องขอตั้งกรรมาธิการเข้าไปดูแลเข้าไปตรวจสอบ ครั้งแรกเห็นท่านนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์สื่อ บอกว่าไม่อยากให้ตั้ง กลัวล่าช้า ท่านอาจจะเข้าใจผิดแต่วันนี้ท่านคงเข้าใจถูกแล้วว่าการตั้งกรรมาธิการนั้นเป็นการที่พี่น้องประชาชน ตัวแทนพี่น้องประชาชนเข้าไปตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะเป็นผลดีต่อรัฐบาลด้วยซ้ำไป ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายค้านทุกพรรค ก็รักบ้านเมือง ก็ที่จะเข้าไปช่วยกันทำ สิ่งหนึ่งที่พูดกันตั้งแต่เช้าแล้วล่ะครับคล้ายๆมันจะออกมาคล้ายๆกันก็คือว่าคณะกรรมการกลั่นกรอง ที่จะเสนอพิจารณาเงินกู้400,000 ล้านเนี่ยที่เราเป็นห่วงนักหนา ว่าไอ้400,000 ล้านเนี่ยมันจะโปร่งใสอย่างไร เพราะการจัดซื้อจัดจ้าง ก็คงไม่ใช้วิธีระบบประมูลทั่วไปคือระบบ e-bidding ก็คงจะใช้วิธีเจาะจงเหล่านี้โครงการเสนอในระเร่งด่วน อาทิตย์หนึ่งเท่านั้นเองครับเสนอเสร็จเมื่อวันที่5 มิถุนาแล้วบอกว่าจะจัดซื้อจะจัดจ้างลงนามในสัญญาจ้างภายในเดือนมิถุนา โครงการมาทั้งหมดเนี่ยใครก็บอกกันวันนี้หลายท่านก็บอกว่า700,000 กว่าล้าน 30,000 โครงการ วันนี้คณะกรรมการกลั่นกรองก็คงทำงาน อย่างไรอะไรไม่เป็นไรเป็นหน้าที่ของท่าน แต่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะตั้ง กรรมาธิการเนี่ยต้องเข้าไปดู ก็ขอฝากว่าเข้าไปดูอย่างละเอียด เพราะโครงการมันตั้ง 30,000 กว่าล้านจะพิจารณากันยังไงทำอย่างไร ที่จะตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเห็นเขียนกันหลายอย่าง พัฒนาแหล่งน้ำมั่งพัฒนาถนนหนทาง ผมก็เกรงว่าทุกอย่างรั้วโรงเรียนก็จะเป็นรั้วโควิดถนนโรงเรียนก็จะทำเป็นถนนโควิดหมด เอาโครงการต่างๆเหล่านั้นเข้ามามันก็เหมือนว่า มันไม่รู้จะแก้ปัญหาในระยะยืนยาวได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างให้ประธานฟังนิดเดียวเท่านั้นเองครับเรื่องแหล่งน้ำเหมือนกัน ทำมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับขุดลอกขุดคลองแหล่งน้ำ เอาเฉพาะรัฐบาลชุดนี้เสียเงินไม่น้อยกว่า 6-7 หมื่นล้าน วันนี้พี่น้องประชาชนก็ยังไม่มีน้ำกินโดยเฉพาะภาคอีสานบ้านผม ก็เป็นทุกยอมนะครับ ยังมีโครงการจะเจาะน้ำบาดาลจะนั่นอีก ไม่มีอะไรที่ยั่งยืนเลยว่าเงินตั้ง 5-6 หมื่นล้านทำมาเนี่ยเราไม่ทำอีกได้ไหม ไอ้ขุดคลองขุดบ่อไม่รู้ทำหน่วยไหนทำกันวุ่นวายไปหมด สุดท้ายมันก็แล้งเหมือนเดิม ทำไมไม่ทำให้มันเป็นหลักเป็นเกณฑ์จริงๆจังๆสักที ผมหลายคนเคยเสนอเรื่องหนึ่งเรื่องบ่อน้ำใหญ่หนึ่งตำบลเนี่ยผมเรียกบ้านผมก็เรียกว่าหนึ่งสระใหญ่หนึ่งตำบล ทำใหญ่ๆเลย ไอ้10หมู่บ้านเนี่ยทำประปาทีเดียวเลย ทำประปาทั้ง10หมู่บ้านอันนี้เอาแค่น้ำบริโภคอันนี้ไปทำเล็กๆน้อยๆสุดท้ายก็บอกไม่มีน้ำบริโภคแล้วก็จะมาเจาะบาดาลมาเจาะนู่นเจาะนี่ ทุกตำบลผมเชื่อนะครับว่ามีที่สาธารณะพอที่จะขุด10-20ไร่ ลงทุน10ล้าน20ล้าน 7,000 ตำบล ตำบลหนึ่ง30ล้านนะครับก็ 20,000 กว่าล้านเองยั่งยืนกว่า แน่นอนกว่าพี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำกว่าโครงการเหล่านี้ใครเป็นรัฐบาลลองเอาไปทำดู มันแก้ปัญหาได้ ดีกว่าจะใส่มาขุดคลอง500,000 500,000 800,000มันไม่จบครับพอสุดท้ายมันก็อดน้ำอยู่ดีนะครับเพราะนั้นกรรมาธิการที่จะเข้าไปที่จะตั้งเนี่ยอยากให้เข้าไปดูไปตรวจสอบโครงการเหล่านี้ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ตรวจสอบก็คือว่าเงินกู้ซอฟต์โลน SME ทั้งหลายก็บ่นกันทุกกลุ่มบ่นกันทุกฝ่ายว่า วันนี้ก็เริ่มมีข่าว เงินกู้ซอฟต์โลนทั้งหลายเนี่ย จะได้แต่ลูกค้าเดิมธนาคารพาณิชย์แน่นอนนะนโยบายรัฐบาลบอกจะต้องให้ SME เล็กน้อย เหมือนเดิมอีกล่ะครับ ใส่ไปก็ได้ประมาณ 400,000 เจ้าอีก3 ล้านยังไม่ได้อะไรเลย มันไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นคณะกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นลองไปดูให้หน่อย ว่าการออกไป ส่งเอาไปกู้เนี่ย มันได้จริงไหม หรือได้แต่เจ้าเดิมและแบงก์พาณิชย์ก็เป็นธนาคารนะครับไม่ใช่มูลนิธิ เขาก็ต้องเก็บกำไรเขาก็ต้องหาส่วนต่างเพราะนั้นไอ้ลูกค้าที่บอกว่าจะให้ถ้าลูกค้าไม่ดีแบงก์ก็ไม่ปล่อยอยู่ดีเพราะนั้นมันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาเงิน400,000 ล้านก็ จะไปได้อยู่เจ้าเก่าๆเจ้าหนี้เดิม ลูกหนี้เดิมที่เป็นลูกหนี้ดีของธนาคาร เพราะนั้นเรื่องนี้รัฐบาลอาจจะมองในจุดดีแต่ธนาคารพาณิชย์ไม่ได้ทำด้วยอันนี้ผมฝาก ทางคณะกรรมาธิการที่จะตั้งขึ้น เข้าไปดูแลผมคงไม่ใช้เวลาสภานี้มากมายนะครับท่านประธานเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ได้มาบอกเล่าว่าเรื่องนี้พรรคฝ่ายค้านเองพรรคเพื่อไทยเองรวมทั้งเพื่อนสมาชิกที่เพิ่งอภิปรายไปก็อยู่ในฝ่ายรัฐบาลก็เห็นพ้องต้องกันว่าเราสมควรตั้งกรรมาธิการเพื่อไปศึกษาไปดูแลเงินกู้ของพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นเงินกู้ที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยให้สมกับว่าเป็นเงินภาษีพี่น้องประชาชนให้ได้ทั่วถึงอย่างมากที่สุดแล้วเสียหายน้อยที่สุดขอขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านสมคิดครับใช้เวลาแต่น้อยนะครับ